ในที่สุดตัวละครใหม่ก็ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวละครนี้จะมีชื่อว่า Watch Dog Man อีกทั้งตัวละครตัวนี้ยังจะมาพร้อมกิจกรรมเปิดตั๋วดำครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบรับการันตีไปเลยเจ้าตัว Watch Dog Man หนึ่งตัว และดูนี่สิ ตั๋วดำผมดองไว้อยู่ สองร้อยหกสิบ ใบบอกเลยว่าจัด สาม ตัวละครอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเริ่มเข้าไปเปิดกาชาเจ้าตัว Watch Dog Man เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile และในที่สุดวันนี้ก็ได้มาถึงสำหรับตัวละครใหม่ที่อัปเดตเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะนั่นก็คือเจ้าตัว Watch Dog Man อย่างที่ผมได้พูดไปเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้รายละเอียด skill แบบชัดเจนเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิป Review ตัวเต็มอันนี้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมันแปลรายละเอียดมาผิดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปแล้วก็กด LIKE กดแชร์ด้วยละกันและเดี๋ยววันนี้ผมเองก็มี ไอ ดี มาเปิดทั้งหมด สาม ไอ ดี นะครับบอกเลยว่าตามหาหมากันแบบจุกๆและ ไอ ดี แรก ไอ ดี นี้เนี่ยผมจะตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ใบต้องได้หมาถ้าหากผมเปิด เก้าสิบ ใบแล้วไม่ได้เจ้าตัวหมาเฝ้าบ้านเนี่ยผมจะตบหน้าตัวเองเก้าทีแบบเน้นๆเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูเลยกลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม challenge นี้กันตั้งแต่ สิบ คูปองแรกเลยละกันนะจังหวะนี้ก็ออกมาแบบเนิ่นๆนะครับสำหรับเจ้าตัวบอลทองนะออกมาแบบปกติเลยนะครับผม เอส อาร์ ต้องมีทุกครั้งอย่างแน่นอนเวลาเปิดตั๋วดำนะสิบตั๋วต่อไปครับจังหวะนี้ตัวเกมไม่มีอาการกระตุกเลยนะฮะอาการหน่วงๆก็ไม่มีและดูคนในเซิร์ฟนี่คือเปิดกันเต็มไปหมดหน้าหมาเฝ้าวงหมาเฝ้าบ้านนี่ยังไม่ได้กันสักคนเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมสิบตั๋วต่อไปครับ Mosquito Girl นี่มาก่อนเลยนะสำหรับ เอส อาร์ ตัวแรกแล้วก็ไม่มีอาการกระตุกเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เอส อาร์ เบิ้ลมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือบอลทองนั่นเองสิบตั๋วต่อไปครับณจุดจุดนี้เปิดไปทั้งหมดกี่ใบแล้ววะเนี่ยลืมนับนะฮะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยต่อไปครั้งที่ห้าสิบครับจังหวะนี้มากันแบบรัวๆฮะสำหรับความเกลือโอ้โห เกลือสุดๆฮะจังหวะนี้ห้าสิบใบแล้วนะอืมจะได้ตบหน้าหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ยอ่ะใบที่หกสิบครับจัดไปครับผมโอ้โหแม่งเกลือล้วนๆเลยอ่ะแล้วคือบอลทองออกมาบ่อยมากเว้ยรอบนี้เจ็ดสิบใบครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเกลือแบบเกลือเน้นๆเลยว่ะคุณผู้ชมแปดสิบครับจังหวะนี้มีค้างครับมันต้องมาแล้วแหละสุนัขเฝ้าบ้านขอเถอะยังไงดีทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่โอ้โหแม่งเอ้ยดาร์กชาย ชิบหายละ ตบหน้าสั่นแน่ๆฮะบอกเลยจังหวะนี้โอ้โห คือการเปิดตั๋วดำเนี่ยมันจะมีการันตีตัว เอส เอส อาร์ อยู่แล้วนะสักประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ใบนะแต่ถ้ามันออกมาอย่างนี้นี่คือแบบหมาเฝ้าบ้านต้องออกท้ายๆเลยอ่ะสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบครั้งที่เก้าสิบครับหมาเฝ้าบ้านไม่ได้ฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบจากการที่เราได้เจ้าตัวหมามาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะรวบรวมไปตบกันในท้ายคลิปแล้วกันนะแบบทีเดียวรัวๆกันไปเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จัดกันไปยาวๆครับผมมาดูกันซิว่ามันจะออกตอนที่เท่าไหร่แต่รู้สึกว่าตอนนี้บอลทองออกเยอะมากครับคุณผู้ชมสิบใบต่อไปครับผมไม่ต้องหวังอะไรมากมายแล้วไปหวังอีกทีนึงก็หนึ่งร้อยหกสิบใบนะฮะครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบตั๋วครับจังหวะนี้ก็มากันแบบเน้นๆเนาะ เอส อาร์ กันไปเรื่อยๆเลยหนึ่งร้อยสามสิบครับจังหวะนี้ก็อุ๊ยมาเฮ้ยหนึ่งร้อยสามสิบมาเฉยว่าเอาแต่เป็นเด็กโอ้โหมาให้ช้ำใจ เอส เอส อาร์ สองตัวเว้ยเฮ้ยแต่คือมาดักชัยกับเด็กดอกอะไรของคุณครับเนี่ยเกมเราคือเทพแห่งดวงแท้ๆนะแต่คือแบบ <laughs> หมาเฝ้าบ้านไม่ออกเลยจ้า โอ้โห สุดจริงครับสำหรับ ไอ ดี แรก ไอ ดี นี้จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบใบ เอส เอส อาร์ มาสองตัวนะแต่ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการเลยหนึ่งร้อยหกสิบใบกันไปอย่างรวดเร็วครับถ้าให้ผมเดาๆดูๆก็น่าจะการันตีแล้วแหละนะหนึ่งร้อยแปดสิบใบแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบใบสุดท้ายโอเคครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบใบพอดีให้เจ้าของ ไอ ดี ไปกดรับเอาเองละกันนะสรุปเลยสำหรับ ไอ ดี แรกอันนี้ก็น่าจะเกลือนิดนึงนะเพราะว่าได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวเพราะฉะนั้นก็จดยอดไว้ละกันสำหรับการตบหน้าโดนไปเลยเก้าทีแบบเน้นๆและก็มาต่อกันอีกหนึ่ง ไอ ดี สำหรับ ไอ ดี นี้นี่คือแบบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟยังไว้ใจให้ผมมาเปิดอ่ะคุณผู้ชมตั๋วดำเขามีดองไว้อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าใบอื้อหือเยอะเหลือเกินจัดความเกลือไปละกันนะสิบใบแรกสำหรับ ไอ ดี นี้ก็เหมือนเดิมฮะเก้าสิบใบถ้าไม่ได้จัดไปเลยตบหน้าเก้าทียี่สิบตั๋วต่อมาครับมาเลยแบบรัวๆเน้นๆไม่ต้องลีลาอะไรมากมาย เอส อาร์ เหมือนเดิมสามสิบตั๋วดำครับจังหวะนี้ก็เปิดประเด็นด้วยบอลทองอีกแล้วนะ ไอ ดี ที่แล้วก็บอลทอง ไอ ดี นี้ยังบอลทองอีกโอ้โหผมลืมสวดมนต์ก่อนมาเปิดหรือไงเนี่ยดวงมันช่างเกลือซะเหลือเกินสี่สิบใบต่อมาเอ้าแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ยข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบโอ้โหแม่งเอ้ยวัคซีนแมนแน่นอนเอาแต่ไม่ใช่ครับดันเป็นด้วงอาจูราคาบุโตะนะมาในใบที่สี่สิบคือมาเร็วมากๆครับสำหรับด้วงอาจูราคาบุโตะตัวนี้ครั้งที่ห้าสิบจัดไปแบบเน้นๆครับผมมอสกิโตเกิลมาอีกแล้วว่ะ โอ้โหมาบ่อยจริงๆเว้ยตัวนี้หกสิบใบจัดไปครับผมโอ้โหเกลือมาเน้นๆอีกแล้วฮะจะว่าเกลือก็ไม่ใช่เพราะว่าเราได้ เอส เอส อาร์ ไปก่อนแล้วนะหนึ่งใบเจ็ดสิบใบต่อไปครับจังหวะนี้ขอประมวลผลหน่อยกันละกันนะโอ้โหแม่งเอ้ยไม่มีการค้างไม่มีการกระตุกไม่มีหาอะไรเลยมีแต่ เอส อาร์ แบบเน้นๆฮะ โอ้โหฟุกเคเก๋ามาทำไมครับเนี่ยครั้งที่แปดสิบจัดไปครับผมแปดสิบ แปดสิบขอหน่อยเถอะ เอส เอส อาร์ นะจังหวะนี้ถ้าถึงเก้าสิบแล้วไม่มานี่คือโดนเน้นๆอีกแล้วนะเก้าทีหน้าผมพังแน่ๆฮะและจังหวะนี้เก้าสิบตัวดำครับผมจัดมาเอามาแล้วว่ะข้าหมายถึงแกไงน่าจะเป็นหมาเฝ้าบ้านครับจังหวะนี้เก้าสิบใบแต่เออ
王はいかなる相手でも決して手は抜かぬの。私は深海王。深海族の。
อะไรของคุณครับเนี่ยราชาทะเลหรือเฮ้ยทำไมวันนี้ดวงผมมันเหมาะแก่การตบหน้าซะเหลือเกินวะหมดกำลังใจในการเปิด ไอ ดี แรกก็ เอส เอส อาร์ สองตัว ไอ ดี ที่สองก็ เอส เอส อาร์ สองตัวเหมือนกันแต่ไม่ใช่หมาโอ้โหรอบนี้คือแม่งเปิดยากจริงฮะสำหรับเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านคือตัวละครมันเก่งด้วยไง จี เอ็ม มันก็เลยแบบ drop rate ให้ต่ำกว่าเดิมจากตอนแรกเนี่ยอัตราการ drop จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะแต่ตอนเนี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอะไรจะน้อยขนาดนั้นครับเนี่ยจังหวะนี้ก็คือเปิดเล่นไปเรื่อยๆเลยละกันนะก็ไม่หวังอะไรมากแล้วเพราะว่ายังไงยังไงก็โดนตบอยู่ดีเก้าทีผมว่าครั้งหน้านี้ต้องลดหน่อยละมั้งเพราะว่าถ้าเอาเก้าสิบแล้วตบอีกเก้าทีนี่คือไม่ไหวจริงๆนะปากแตกเลยนะ โอเคและจังหวะนี้ขึ้นดาวน์โหลดมาเรียบร้อยครับผมขอเพียงฉันปกป้องเมืองของตัวเองบอกเลยว่าไอดีนี้ดวงดีสุดๆครับสำหรับ Watch Dog Man นั่นเองใครที่ไปเปิดตัวนี้อยู่ก็จำคำพูดของมันไว้ก็แล้วกันนะว่ามันจะปกป้องเมืองและดูดิปลดล็อกการเชื่อมโยงคือเยอะมากครับสำหรับ Watch Dog Man ตัวนี้เฮ้ยถือว่าคุ้มนะสำหรับไอดีนี้ไม่เกลือนะเพราะว่าผมเปิดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบใบได้ เอส เอส อาร์ มาทั้งหมดสามตัวตัวแรกก็จะเป็นด้วงตัวที่สองราชาทะเลลึกแล้วก็ตัวที่สามหมาเฝ้าบ้านแล้วถ้าไปเปิดอีกสามสิบใบเนี่ยก็จะได้หมาเฝ้าบ้านมาอีกหนึ่งตัวนะโอ้โหถือว่าดวงดีสุดๆนะสำหรับ ไอ ดี นี้แต่ยังไงผมก็ต้องตบหน้าตัวเองอยู่ดีเก้าทีบวกกับของเก่าไปอีกเก้ากลายเป็นสิบแปดโอ้โหให้ตายเถอะและ ไอ ดี สุดท้ายในวันนี้ก็มาถึงสำหรับตัวดำสองร้อยห้าใบและการันตีใน ไอ ดี นี้ผมขอจัดไปเลยเจ็ดสิบใบนะเพราะว่าไม่อยากได้เก้าสิบแล้วเดี๋ยวโดนเก้าทีแม่งไม่ไหวจริงๆนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับสิบใบแรกครับก็เกลือไปก่อนเลยนะสำหรับ เอส อาร์ ตัวแรกสิบตัวดำต่อไปครับผมเฮ้ยจังหวะนี้เอาเฮ้ยมาเร็วว่ะเฮ้ยยังไงดีเอาเรียบร้อยขอเพียงฉันปกป้องเมือง <laughs> ไอดีนี้กูไม่โดนตบหน้าเว้ยเฮ้ย
ว้าว
ไอ้ห่าเอ้ยมาเร็วมาก ยี่สิบตัวดำเว้ยคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็นไอดีที่เร็วที่สุดภายในเซิร์ฟแล้วนะคือดวงโคตรดีอะครับน้องๆโอ้โห อันนี้คือตั้งไว้เจ็ดสิบใบแต่เสือกมาในใบที่ยี่สิบ โอ้ my god ดวงอะไรจะดีขนาดนี้ครับเนี่ยและคลิปวิดีโอนี้จะถึงแปดนาทีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาไวซะเหลือเกินนะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะครับที่ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิดเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านแมนตัวนี้หวังว่าเจ้าของ ไอ ดี แรกเนี่ยจะไม่โกรธจะไม่เคืองกันนะเพราะว่าดวงผมเนี่ยเพิ่งจะมายังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่คิดว่าเปิดได้เร็วกว่าผมเปิดได้น้อยกว่าผมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาโอ้อวดได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ
และก็นี่เลยครับน้องๆตบหน้าตัวเองไปเลยสิบแปดทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดโอ้โหเอาให้หน้าพังกันไปเลยทีเดียวเชียว
หวังว่าเพื่อนๆคงจะสะใจกับการตบหน้าอันบ้าคลั่งของผมไปแล้วนะเอาเป็นว่าขอขึ้นคำเตือนไว้ละกันสำหรับการตบหน้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ไม่ควรลอกเลียนเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไปตั้งกฎบ้าๆบอๆเหมือนผมแล้วก็มานั่งตบหน้าตัวเองนะบอกเลยว่าห้ามเด็ดขาดและสิ่งสุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมเลยถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน